สวัสดีครับ ผมเอก DoCycling ครับ วันก่อนเรามีประเด็นกันบน Facebook นะครับ ว่าจะวัดโช้คกลางยังไงให้เป็นมาตรฐานและไปแจ้งกับคนอื่นแล้วเขารู้เรื่องนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนดูนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ โช้คต้องถูกสูบลมจนเต็มนะครับ อย่างตัวนี้ก็สูบประมาณ สองร้อย ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันติดอยู่บนรถนะครับ พยายามปล่อยหัวข้างหนึ่งให้มันลอยออกมานะครับ เพื่อเพื่อไม่ให้เฟรมมันกดลงไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะวัดค่าไม่ค่อยถูก ถ้ายังไม่มีประสบการณ์นะครับ แต่จริงๆแล้วโช้คมันจะมีค่ามาตรฐานอยู่ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ให้ตามคอมเมนต์นะครับ เมื่อทำได้แล้วเนี่ยปุ๊บ ให้เราวัดจากกลางหัวตรงนี้นะครับ สู่กลางหัวล่างตรงนี้นะครับ อย่างตัวนี้ พอผมประกบวัดออกมาเนี่ย อย่างนี้นะครับปั๊บนี่นะครับ กลางหัวบนสู่กลางหัวล่างนะครับ ตัวนี้จะได้หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ เสร็จแล้วอย่างที่สองที่เราต้องวัดนะครับ ก็คือระยะยุบตรงนี้ เราวัดจากตรงโคนไวเปอร์ตรงนี้นะครับ ไปสู่ขอบสุดตรงนี้นะครับนะฮะเดี๋ยวผมขอโฟกัสให้ชัดหน่อย โอเคนะครับ อย่างตัวนี้ได้ห้าสิบสามมิลนะครับ พอลบออกสองมิลก็จะกลายเป็นห้าสิบเอ็ดมิลซึ่งก็จะเป็นไซส์ปกติ เวลาเราไปบอกคนขายหรือห้างร้านก็จะแจ้งเขาได้เลยครับว่าเราต้องการโช้คขนาดหนึ่งร้อยเก้าสิบคูณห้าสิบเอ็ดมิลนะครับเขาจะจัดโช้คไซส์นี้มาให้ถูกต้องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ